ถ้าถามว่าเราจะได้คำตอบจากสหรัฐอเมริกาเรื่องเจรจาภาษีทรัมป์เมื่อไหร่ คงเป็นคำถามที่หาคำตอบอยู่ขณะนี้ แต่ต้องดูความเคลื่อนไหวสองเรื่องหลัก ที่มันอาจจะมีผลกระทบต่อเราไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมทางที่ดีหรือทางลบก็ตามแต่ หนึ่งก็คือคำแถลงล่าสุดจากรัฐมนตรีคลังสกอตต์เบสเซนให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น บี ซี บอกว่าเส้นตายวันที่หนึ่งสิงหานั้นยังอยู่นะ ใครที่เจอกับ reciprocal tariff อัตราภาษีต่างตอบแทนเท่าไหร่ ถ้าถึงวันที่หนึ่งสิงหายังตกลงกันไม่ได้ ก็จะเจอกับภาษีใหม่นะ ฉะนั้นเร่งเจรจาซะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าหลังหนึ่งสิงหาแล้วจะไม่เจรจา เพียงแต่ว่าคุณต้องเจอกับภาษีสูงขึ้น เจรจาไปได้เรื่อยๆ ถ้าคุณรับกับภาษีสูงขึ้นได้ คุณก็เจรจาไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้ คุณก็รีบเจรจาให้เสร็จเสียก่อนหนึ่งสิงหาคม ตรงนี้เป็นการปรับท่าทีอีกครั้งหนึ่ง ซี เอ็น บี ซี ถามว่า อ้าว แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยท้ายที่สุดมันจะมีการขยายเวลาอีกไหม หลังหนึ่งสิงหาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือไม่ รัฐมนตรีคลังของสหรัฐบอกขึ้นอยู่กับท่านประธานาธิบดีทรัมป์แต่เพียงผู้เดียว นี่ ฉะนั้นของเราเนี่ยเราอาจจะบอกไม่ต้องรีบร้อนหรอก ก็รอไปขนาดเวียดนามอินโดนีเซีย ซึ่งทรัมป์ประกาศว่าตกลงกันแล้ว เวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่ เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ยังไม่ยืนยันในรายละเอียดอย่างที่ทรัมป์ประกาศเลย และข่าวล่าสุดที่ติดตามก็คือทั้งสองประเทศนี้ก็พยายามเจรจากับทรัมป์ต่อเพื่อลดลงมานะครับ เขายังไม่พอใจที่ ยี่สิบ หรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันที่ต้องจับตาก็คือประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์ มาคอส จูเนียร์ไปที่วอชิงตันครับ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวและนั่งประชุมกับรัฐมนตรีกลาโหมพีทเฮกเซตและไปเจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศมาโคโรบิโอ และก็จะเจอกับประธานาธิบดีทรัมป์ด้วย นี่ มาคอสก็เลยกลายเป็นผู้นำอาเซียนคนเดียวที่ได้เจอกับทรัมป์ตัวเป็นๆ ตั้งแต่ทรัมป์เข้ามาสมัยที่สองนี้ ฟิลิปปินส์เจอกับอัตราภาษีต่างตอบแทนเนี่ยที่ ยี่สิบ เดิมที สิบเจ็ด ด้วยซ้ำ แล้วอยู่ดีๆปรับขึ้นมาเป็น ยี่สิบ มาคอสก็เลยต้องขอไปพบ ทั้งๆที่เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดมาก โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคง และภูมิรัฐศาสตร์กำหนดว่าอเมริกาจะต้องเอาใจฟิลิปปินส์ในระดับหนึ่ง ฉะนั้นการที่มาคอสขอพบรัฐมนตรีกลาโหมก่อน แล้วไปพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นคือการปูทางเพื่อให้ ส่งสารไปถึงท่านประธานาธิบดีทรัมป์ว่าผมมาแล้วนะและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นเพิ่มขึ้นอีกแปลว่าอะไร ฐานทัพเรือของฟิลิปปินส์หลายแห่งไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า แห่งเนี่ยที่อเมริกาเข้าไปใช้ได้ แน่นอนเขาไม่ใช้คำว่าไปสร้างฐานทัพ อเมริกาในฟิลิปปินส์แต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า อำนวยความสะดวก แล้วมันจะมากกว่าสิ่งที่เรียกว่าส่งกำลังบำรุง เพราะว่าฟิลิปปินส์กับอเมริกานั้นคือพันธมิตรเหนียวแน่นในกรณี มองไปที่จีน ในทะเลจีนใต้ฟิลิปปินส์กับจีนมีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดตั้งแต่มาคอสขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี เพราะก่อนหน้านี้คืออดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้นั้น นโยบายใกล้ชิดกับจีนไม่เอาอเมริกา แต่พอมาคอสมาปั๊บนี่พลิกข้างเลยครับไม่เอาจีนเอาอเมริกา การที่มาคอสไปวอชิงตันครั้งนี้และประกาศ ว่าจะยิ่ง มีการ พัฒนาความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับอเมริกาลึกซึ้งขึ้น ยิ่งทำให้จีนต้องมอง เพราะว่า อเมริกากับฟิลิปปินส์มีการซ้อมรบ ปีหนึ่งหลายครั้ง ถึงขั้นที่มีการซ้อมรบยิงขีปนาวุธด้วยซ้ำไป เรียกว่าความสัมพันธ์ในอาเซียนเนี่ย ไม่มีประเทศไหนที่ใกล้ชิดกับอเมริกาเท่ากับฟิลิปปินส์แล้ว เวียดนาม มีการพูดคุยการใช้ สิ่งอำนวยความสะดวก ทาง ฐานทัพเรือเช่นเดียวกัน แต่ฟิลิปปินส์ที่ตั้งตรงเนี้ย มันใกล้กับไต้หวันมากกว่า เพราะฉากทัศน์ของสงครามสำหรับอเมริกัน คือกรณีที่ถ้าจีนแผ่นดินใหญ่บุกไต้หวันแล้วอเมริกาถ้าจะมาช่วย จะต้องใช้จุดที่ตั้งของฐานทัพใกล้ๆกับ ไต้หวันที่สุด รวมถึงญี่ปุ่น ข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าเจ้าหน้าที่เพนตากอนไม่ระบุชื่อเป็นใครแต่ผมก็เชื่อว่า คงไม่ไกลจากตัวรัฐมนตรีกลาโหมพีทเฮกเซตเท่าไหร่ มาถามพันธมิตรอเมริกาในเอเชียญี่ปุ่น ออสเตรเลียว่า ในกรณีที่ จีนบุกไต้หวันพวกคุณจะช่วยอเมริกาอย่างไรบ้าง ฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่เรื่อง ที่ผิดแผกไปจาก ที่เราเชื่อว่าอเมริกาคงมาคุยกับไทย เรื่อง การใช้สิ่งอำนวยความสะดวก ทางทหารในกรณีที่จำเป็น เขาไม่ใช้คำว่ามาสร้าง ฐานทัพอเมริกันในไทยหรอกครับ แต่ภาษาแบบที่ ร่วมมือกันอำนวยความสะดวกมาซ้อมรบกันเป็นระยะระยะนั้น คือ สิ่งที่เขาจะใช้จะโดยตรง ใส่เข้าไปในเอกสารเรื่องเจรจาภาษีหรือไม่ไม่สำคัญเท่ากับว่ารู้กัน ว่าอะไรแลกกับอะไร การที่เฟอร์ดินานด์มาคอสจูเนียร์ไปเองและประกาศชัดๆว่า เราอยากจะให้ลดภาษีทรัมป์ลงโดยแลกกับความร่วมมือ ทางทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นนั้น ชัดยิ่งกว่าชัดว่าเขาแลกอะไรกับอะไรกัน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งมิติที่เราติดตามข่าวการเจรจาของเรา กับเรื่องของ จุดยืนล่าสุดจากรัฐมนตรีคลังสหรัฐและจากการไปเยือนวอชิงตันของเฟอร์ดินานด์มาคอสจูเนียร์ ทำให้เราต้องคิดอะไรอีกมากมายหลายต่อกันเลยทีเดียวครับ